แกะผมออกมาเดี๋ยวนี้
แกะอะไรคะ
แกอะไรครู
หรือเธอใช้ครูแกะ
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
เจ็บ
ไหนดูสิ
ครูอย่า โอ๊
นี่ไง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 
ยครู
ครูอย่าทำเพื่อนหนู
นี่ไง
โอ๊ยครูเจ็บเจ็บอีกอันนึง
นี่ไงใหม่
คุณน้ำหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูกทำการบ้านมาหรือยังวันนี้
เอ่อทำแล้วครับ
โอเคแล้วไปส่งที่โต๊ะเลยนะ
ครับ
ไปเข้าโรงเรียนเลย เอานักเรียนมามาทยอยเดินมาไม่ต้องหลบกันมาเลย
โอ้อะไรเนี่ยหลบอะไรผมกำลังเข้าโรงเรียนเลย
กันบงกันบ้านทำหรือยังเธออะ
เมื่อวานมีด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
มีสิ
อุ้ยลืมไปเลยอุ้ยลืมไปเลย
การบ้านวิชาอะไรอะครู
อะไรของเธอนะโยกอะไรของเธอนะโยก
เอ้าก็สวัสดีครูไง
โอ้โหเธอนี่เรียกร้องความสนใจอีกแล้วเธอไม่ได้ทำการบ้านมาใช่ไหมเธอ
ก็ก็ล้ำเกินก็ล้ำเกิน
เฮ้ อาการมีมีที่ไหนครู
ไปเข้าไปทำเลยก่อนที่โรงเรียนจะเข้าไปมีเวลาอีกเยอะ
โอ้โห
ครับผม
ไป มา โอ้โห
พี่ตอนขี่รถเร็วอะ
นี่เดินมาแบบนางงาม
มาถึงตรงเวลา
ตรงเวลาใช่ไหม
ใช่ครับนิ้วพนมก้มลง
ไหนไหม เธอนี่ไม่ยอมเปลี่ยนรองเท้าเลยนะเธอเนี่ย
ไม่อ่ะลูกรักผม
ไปเข้าโรงเรียนเลยเรียบร้อยโอเคหวัดัดีไปได้นักเรียนหญิงเมื่อไหร่เธอจะเข้าห้องเรียนฮะนักเรียนชายเขาเข้ากันหมดแล้วเนี่ยมาเลยเลยเร็วเร็วเร็วนักเรียนหญิงเดินเป็นมิสแกรนด์มาเลยนะเธอโปเต้มิสแกรนด์ไทยแลนด์
ไปไปสวัสดีคร บ
อยู่แล้วค่ะ
อืม
สวัสดีนะคะคุณครูคนสวย
ครูสวัสดีค่ะพอดีว่าหนูสวยค่ะ หนูสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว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 เธอแปลกๆนะวันนี้ไหม
อะไร แต่ยังไงครูก็ปกติ
แปลกอะไรคะครู
นี่
อะไรคะครู
ใหม่ก็ผมสั้นไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
ไหนดูสิ
อะไรอะครูก็ปกติอะ
ไหนดู
ปกตินั่นแหละค่ะครูแค่ผมยาวเฉย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยครู
ไหนดูดิเธอแกะผมออกมาสิ
ครูอะไรเนี่ยแกะอะไร
แกผมอะไรครู
แกะผมออกมาเดี๋ยวนี้
แกะอะไรคะ
แกอะไรครู
หรือเธอใช้ครูแกะ
โอ๊ย
โอ๊ยครู
เจ็บ
ไหนดูสิ
ครูอย่า
บัด
โอ๊ย ครู
นั่นเห็นไหมใหม่
ครูนี่มันผมพี่ใหม่จริงๆ
เออ
นี่ไงนี่ไงผมจริงที่ไหนนี่ไงนี่ไง
เจ็ บ โอ๊
เฮ้ยครู
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ย
ครูอย่าทำเพื่อนหนู
นี่ไง
โอ๊ยครูเจ็บเจ็บอีกอันนึง
นี่ไงใหม่เธอ
โอ๊ย
เนี่ยเธอเธอ
โอ๊ย ครูครูดึงทำไม
เห็นไหม
ครูอย่านี่มันผมจริงนะ
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ๊ย
เห็นไหมเนี่ยครูบอกแล้วครูบอกแล้ว
ไม่ทันและเกลลี่โป๊ะแตก
จริง
เนี่ยเห็นไหมเธอเห็นไหมเนี่ยเธอเห็นไหมเห็นไหมมันไม่ใช่ผมจริงเนี่ยถอดออกมา
โอ๊ย โอ๊ยเอาไป โอ๊ยโอ๊ย
ใครบอกให้เธอมาใส่
โอ้ยไม่
อะไรเจ็บเงาอะไรเจ็บเงา อะไรครู หนูใส่ก็ปกต
มันใส่ไม่ได้เธอในโรงเรียนต้องใช้ผมจริงเท่านั้นเธอจะมาแต่งผมยาวไม่ได้
ิ โอ๊ยครู
ผมยาวก็ไม่ผิดกฎระเบียบนะคะครูก็
กว่าหนูจะติดได้อะ
ทำไมโปเต้เธออยากใส่ตอนไหนเธอลองไหม
ปกติ ไม่ค่ะไม่ค่ะผมยาวก็ไม่ผิดปกติค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยหนูผมยาวจะตายเนี่ย
ถ้าเป็นผมของตัวเองอ่ะครูโอเคแต่อันเนี้ยมันไม่ได้เข้าใจไหมมันผิดกฎระเบียบถ้าเธออยากใส่อย่างเงี้ยเธอต้องใส่วันหยุดติดไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ได้แต่ในโรงเรียนห้ามติดห้ามแต่งตัวแบบนี้
โอ๊ยครูมันก็ผมไหมล่ะ
มันเกี่ยวด้วยเหรอครู
เกี่ยวสิ
แกงเรา
ถ้าไม่งั้นโปเต้ก็ใส่ได้สิอย่างนั้นน่ะ
ก็จริงนะที่ครูพูดอะ
แล้วก็พรุ่งนี้เธอก็ใส่มาเลย
ใช่ไงครูพูดถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นครูจะยึดไว้ก่อน
โอ้ยครูหนูซื้อมาแพ
ไม่ได้ปล่อยปล่อย
ง
เพราะฉะนั้นครูจะยึดโอเคไหม
โอ้ยหยุดอีกแล
ครู ขนาด
ไม่ได้
้ว
ผมครูยังยืดหรอคะผมครูยังยืดหรอคะ
แล้วก็ไม่ได้ แล้วก็ตอนเย็นไม่ต้องมาเอาเอาเย็นวันศุกร์ทีเดียวแล้ววันเสาร์อาทิตย์เธอก็ใส่วันอาทิตย์เธอก็ถอดออกวันจันทร์เธอก็มาผมเรียนปกติโอเคไหม
แกงเราหมด
ครูจะยืดเห
เข้าใจ
สวย
รอคะ
ไหม
เลยเนี่ย
อืมจริง
ไม่ต้องพูดมากไปเข้าห้องเรียนหนูเพื่อนๆนั่งรออยู่ไปไปจะเข้าแถวแล้วไป
โอ้ยครูหนูเหมือนอีเพิร์ล
ไปโปเต้เธอไม่ต้องเดือดร้อนเลยผมสั้นละ มันก็สวยดีนะเนี่ยแต่มันผิดระเบียบอะทำไงได้ ไหนดูสิทำไมเขาฮิตกันจังเลยเนี่ยฉันเห็นเขาฮิตกันนั่น อ๋อ เอาเข้าท่าเข้าท่าฉันต้องไปสั่งสักอันละ